สวัสดีครับ ก็มาต่อกับ EP นี้เนาะ EP ที่2เนาะวันนี้เราก็จะมาเรื่องของ extension นะครับ extension เนาะก่อนอื่นก็ขออธิบายก่อนเนาะ extension คืออะไร extension มันก็เป็นเหมือนกับเป็นตัว plugin เนาะเป็นตัวอุปกรณ์เสริมเป็นอุปกรณ์เสริม เป็นตัวเสริมนะครับเนี่ยอย่างที่พี่นพใช้เนาะก็จะมี เปิดดูก่อนนะครับ extension เนาะ extension manager อย่างที่พี่นพใช้เนี่ยก็จะมี1,000 บิตเนาะ1,001 บิตเนาะแล้วก็จะมีProfile Builder แล้วก็มี Perk นะครับประมาณนี้ครับ แล้วก็ จะมี SketchUp Creation เนาะอันนี้จะเป็นเกี่ยวกับโหลด extension เนาะอ่ะเพื่อให้ไม่เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราจะพามาดูกันเนาะก่อนอื่นก็ไปที่ ตัวโหลดก่อนเนาะเดี๋ยวพี่นพเปิดให้ดู เข้ามาที่เว็บไซต์ เดี๋ยวพี่นพจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้นะครับ พี่นพจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ นะครับอย่างตัว101บิตเนาะ นะครับแล้วก็ไปโหลดมาเนาะ เปิด หรือเราจะ search ในนี้ก็ได้ครับเป็น extension เนาะโอเคก็ดาวน์โหลดเนี่ยครับ ดาวน์โหลด อันนี้พี่นพดาวน์โหลดมาแล้วเนาะอันนี้จะเป็น101 1,001 บิตเนาะโอเคตัวที่2ก็คือเป็นProfile Builder นะครับ Profile Builder นะครับ Profile Builder เวลาทำ หลักๆพี่นพก็จะใช้อยู่ไม่กี่ตัวเนาะ นี่ Profile Builder เนาะก็ทิ้งลิงก์เอาไว้ นะProfile Builder แล้วก็มาล็อกอินเนาะแล้วก็จะมีวิธีการขอ license แบบ ฟรีนะครับก็ เข้าไปเนาะล็อกอินแล้วก็ดาวน์โหลดแต่พี่นพดาวน์โหลดไว้หมดแล้วตรงนี้เนาะอันนี้เปิดให้ดูเฉยแล้วก็จะเป็นอีกตัวนึงก็คือเป็นตัว SketchUp Creation นะครับ ทิ้งลิงก์ไว้นะครับ ตัวนี้ <coughs> เราก็ Register Login เนาะแล้วก็สามารถที่จะมาหาพวก extension นะครับได้เนาะเอาอีกตัวหนึ่งที่พี่นพลืมไปก็ Construction Tool นะครับ Construction Tool ก็เป็น extension ตัวนี้ นะ Construction Tool ก็เป็นตัวนี้นะครับโอเค นะก็หาในนี้ได้ครับ Construction Tool เนาะเดี๋ยว เข้าไปดูใน Construction นะครับ คลิกไป Construction Tool นะครับ โอเคนะก็ดาวน์โหลดตัวนี้นะครับ เป็น Room Construction นะครับ Construction Tool เอาไว้ ทำ grid line เอาไว้ <coughs> ทำอะไรประมาณนี้นะครับ grid line โอเคอ่ะ หลังจากที่เราโหลดมาแล้วเนาะอันนี้พี่นพโหลดมาไว้เรียบร้อยแล้ว อยู่หน้าเดสก์ท็อปเนาะเป็น extension เนาะก็จะมี101บิตมี Purge อีกตัวนึงนะครับ Purge เนี่ยไว้แบบลบขยะ ลบพวกขยะเนาะ โอเคอ่ะเดี๋ยวเรามาติดตั้งกัน เดี๋ยวพี่นพ ออกก่อน นะครับ ไปที่ extension นะครับ แล้วก็ไปที่ extension manager นะครับเดี๋ยวขอถอนมันก่อนละกันเนาะเดี๋ยวขอถอนตัว101บิตนี้ออกก่อนละกัน manager manage พูดผิด manager uninstall ออกก่อนครับ โอเค อ่ะ เรียบร้อย เร็วแป๊บนึงนะโอเคเรียบร้อยเนาะเสร็จปุ๊บเราจะลงเนาะสมมุติเราจะลงใหม่นะครับเราก็ไปที่ install extension เนาะแล้วก็เลือกที่เก็บเอาไว้เนาะ ครับ แล้วก็เลือกไฟล์นะครับ ลงทีละตัวนะครับ กดโอเค เสร็จ รอสักพักหนึ่งโอเคแล้วก็คลิก Open นะครับ เขาก็จะมาเห็นไหม โอเคมาอย่างเดี๋ยว Purge นะเดี๋ยวพี่นก uninstall อันเก่าออกก่อน โอเค นะครับ แล้วก็ install นะครับPurge เวอร์ชันใหม่นะครับ Purge all นะครับ มาแล้วก็เสร็จปุ๊บก็กด Open นะครับ จะได้ขึ้นมาเนาะแล้วก็ เดี๋ยวขออีกตัวหนึ่งแล้วกันไหนๆก็ไหนๆละ Construction Tool นะครับ uninstall นะครับ โอเค แล้วก็ไปที่ Manage เนาะแล้วก็ install แล้วก็เลือก นะครับ โอเค เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง โอเคแล้วคลิก Open เมื่อ ลงมาได้แล้ว เนาะ โอเค <coughs> แล้วกดปิดหน้านี้ไปเนาะแล้วก็มาที่ แถบ menu bar นี่นะครับแล้วก็กดคลิกขวาเนาะมันก็จะมี ให้เราเลือกเนาะโอเคนี่101 101 1เรียก101อยู่เลย 1001 บิตเนาะโอเค1001 บิตนะครับ1001 บิตเนาะแล้วก็ Extension อีกตัวหนึ่งที่พี่นพใช้ก็คือ Construction Tool โอเค ตัว Profile Builder นี่พี่นพจะไม่ได้ลงไม่ได้ ลง ไม่ได้โชว์ลงให้เนาะเพราะว่าของพี่นพใช้ลายเส้นก็ลองไปหาโหลดดูเอา นะครับแล้วก็มันมีวิธีการติดตั้งเหมือนกันนะครับติดตั้งเหมือนกัน โอเคหลังจากที่เราลง extension แล้วเนาะอธิบายนิดนึง พวก101บิตเนี่ยก็จะเป็น extension ในการ ทำพวก ผนังทำอะไรอย่างเงี้ยนะครับ start อย่างเงี้ยครับ เนี่ยมันก็จะมี ให้เราทำ ใช้ เดี๋ยวสมมติว่าทำหลังคาอย่างเงี้ยนะครับ มีให้ใช้ นะครับ ลองหาเล่นดูนะครับ เดี๋ยวสมมติว่าพี่นก ส่วนมากก็จะใช้ทำหลังคาเนาะ นะครับแล้วก็มาที่ roof อย่างเงี้ยนะครับ โอเคหลังคาทรงปัญญาเนาะก็ create เนี่ย นะครับมันก็จะ เป็น extension ในการช่วยได้เนาะ ก็จะมีพวกบันไดมีอะไรพวกนี้นะครับ บันได เนาะ ก็เป็นตัว เนี่ยครับบันได เนาะอย่างสมมติว่าตัว U เนาะ ปุ๊บ อันนี้พี่นพ ทำคร่าวๆก่อนเนาะเนี่ย ประมาณนี้ อันนี้ extension เนาะ โอเคแล้วก็ profile builder นะครับ ก็ ตัวนี้เนาะ ตัวนี้ก็ไว้สร้าง grid line เนาะ อย่างเงี้ยนะครับสร้าง grid line นะเวลาเราเขียนงานนะครับ เวลาเราเขียนงาน นะโอเค เนี่ยไว้สร้าง grid line หลักๆก็ใช้อยู่ประมาณนี้ส่วน Purge เนาะ Purge นี่ก็ใช้ <coughs> Purge ก็จะใช้ในการ สมมติว่ามาดูที่อันนี้แล้วกันพี่นพลบไปแล้ว <coughs> มาดูที่ material นะครับสมมติเนาะ <coughs> material ไปดูที่ model มันจะมี material ที่เราไม่ได้ใช้หรือว่าสิ่งที่เราสร้างเอาไว้แล้วไม่ได้ใช้เนาะเราลบทิ้งออกไปเนี่ยแต่มันก็ยังอยู่เนี่ยเราก็ใช้ Purge นะครับมาที่ extension เนาะ ก็ Purge นะครับแล้วกดมันจะมีให้เลือกเนาะ Purge component Purge layer Purge material Purge style Purge make report นะตัวเนี้ย ก็กดโอเคไปปุ๊บมันก็จะหายไปหมดเลยสิ่งที่เราไม่มีอยู่ในโมเดล มันจะทำให้งานไม่หนัก ก็เบื้องต้นก็ extension ที่พี่นพใช้ก็มีประมาณนี้เนาะ นะครับประมาณนี้ก็มี ไม่ใช้เยอะพี่นพไม่ใช้เยอะจะใช้เท่าที่จำเป็น มีมากก็ลบ นะครับโอเคก็จบของ extension แล้วเนาะแล้วก็เดี๋ยว จะพามาทำงานกันเนาะ กับคำสั่งพื้นฐานเนาะโอเคครับสวัสดีครับ